อั้มโพสต์แล้วหลังโดนถล่มไอจี โดนชาวเน็ตถล่มช่วยแต่หมาไม่สนการเมือง สืบเนื่องจากประเด็นดังกล่าวได้เกิดกระแสดราม่าเรียกร้องให้คนดังในวงการบันเทิงหลายๆคนออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกซุปตาร์อย่างอั้ม พัชราภาไชยเชื้อที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพล่าสุดนะครับเป็นภาพสุนัขหายหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้าไปถล่มคอมเมนต์นะครับช่วยเหลือแต่หมาทำให้สาวอั้มนั้นหายไปจาก ไอ จี นะครับ ล่าสุดสาวอั้ม พัชราภาได้กลับมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งนะครับหลังจากที่เธอหายไปประมาณสิบวันนะครับโดยเธอได้โพสต์ภาพขณะที่เลี้ยงงานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนซึ่งเธออยู่ในชุดเดรสแซ่บๆนะครับงานนี้ก็มีแฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอีกด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน